ลูกหมีรัศมี จับตาคู่นี้ส่อแววเลิก ปิดฉากรัก สอง ปี ล่าสุดวงในคอนเฟิร์มแบบนี้ หลายคนจับตาความสัมพันธ์ส่อแววรักร่มอีกคู่สำหรับลูกหมีรัศมีซูเปอร์โมเดลแถวหน้าของเมืองไทย หลังจากที่เธอนั้นได้ออกมาโพสต์แคปชั่นชวนสงสัยว่า singlemom ลูกสองตัววัยกำลังซน ซึ่งงานนี้หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่า เรื่องของความรักของเธอกับหวานใจดีกรีเชฟชื่อดังระดับประเทศจะล่มซะแล้ว หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า สอง ปี ล่าสุดสำนักงานข่าวคมชัดลึกได้รับข้อมูลจากวงในคอนเฟิร์มว่า ลูกหมีรัศมี วิวาห์ล่มจริงกับหวานใจหนุ่มดีกรีเชฟ ส่วนรายละเอียดเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรจริงเท็จแค่ไหน คงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาพูดเองดีที่สุด ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ